ไม่ดันนะครับ ไม่ดันมานะ
ไม่ดันค่ะ แต่ว่า
ข้างบนไม่ลงมานะครับ
แต่ก็ต้องลง
คุยกันรู้เรื่องนะครับไม่ลงนะ
ไม่ถ่ายเห็นแน่เลย
ไม่ดัน ไม่ดันค่ะ แต่มองไม่เห็น พี่หลบหน่อยได้ปะล่ะ
อย่าดันนะดันมาพี่ล่วงเลยนะเฮ้ย ดันมาพี่ล่วงพี่ไม่รู้เกาะอะไรอยู่นะเฮ้ย
พี่ทำไมอะข้างบนพีแล้วอะ เขากินไหมอะ ลงบันไดอยู่
ไม่ดันนะไม่ดันนะ
ไม่ดันค่ะ แต่ว่าข้างหลัง
แต่กินทำไม
ทงเฮหล่อมากทงเฮหล่อมาก
ทำไมยั่วคนเราอ่ะ
ไม่ใช่